พระมหาวัฒนาให้พวกเราไปช่วยอุดหนุนอาจารย์ด้วยตอนไลฟ์สดโอ้กราบขอบพระคุณพระมหาวัฒนามากเลยครับ ที่เมตตาช่วยบอก เอฟ ซี แฟนคลับมาช่วยผมซื้อของขอบพระคุณกราบขอบพระคุณพระมหาวัฒนาด้วยครับ
วันนี้อาจารย์ไปไลฟ์ด้วยค่ะ ดีใจกับอาจารย์นะคะทำไปเถอะเพราะว่า อาจารย์เบียร์เขาขายของก็จริงนะขายของอะไร เขาส่วนหนึ่งนะจากรายได้อะเขาแบ่งมาทำสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรมไปทำสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำอะไรอ่ะ ทำห้องนงห้องน้ำอะไรใดๆนะถ้าวันนี้ใครไปอุดหนุนเขาช่วยเขา คุณก็เหมือนว่าคุณก็มีส่วนได้ทำบุญกับเขาด้วย เพราะว่าถ้าเงินนั้นจากการที่ เขาขายน้ำพริกเขาอะไรเขาเอามาทำห้องน้ำอะไรเนี่ยห้องน้ำอ่ะดีมากเลยนะใครทำบุญทำห้องนงห้องน้ำให้คนได้ขับถ่ายปลดทุกข์เนี่ย ได้บุญนะได้บุญเยอะนะ ทำสถานหรือทำสถานที่ปฏิบัติธรรมทำอะไรอย่างเงี้ยให้คนได้มาแบบ คุยธรรมะการปรึกษาปัญหาธรรมดีมาก ดีมาก ชื่นชมดีมาก อันนี้พูดจากใจเลย นะเพราะว่าก็เห็นที่เขาทำไงเห็นที่เขาทำ นะลงทุนแบบเอาห้องตัวเองออกทุบห้องตัวเองเพื่อขยายพื้นที่ให้คนได้แบบว่าได้ไปปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนใครใช้บ้านตัวเองในการทำ ดิฉันยังไม่ใจใจกว้างเท่าอาจารย์เบียร์เลย ดิฉันยังไม่ใจกว้างเท่าอาจารย์เบียร์เลย บอกตรงๆ
เรียกฉันว่าเสี่ยเบียร์ของจริง <laughs> ก่อนหน้านี้เสี่ยเบียร์ไม่เต็มปากตอนนี้ต้องเสี่ยเบียร์แล้ว นี่ ปลาทูปลาทู ของจริงแล้ว <laughs> ปังมาก ฟังปีหน้าตอนแพ็คนี่แหละ บีได้ยิน ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ขอโทษนะ ไออันนี้น้ำพริกปลาร้า นี่ มีคนชอบมึงชงเลยสองซองกาแฟ ต้องขอบคุณไอ้เจนนี่นะมึง ต้องขอบคุณเออต้องขอบคุณเจนนี่ที่ทำให้กูยอดขายปังได้มากขนาดนี้นะ มึงถ้ากูไม่ได้มันเนี่ยกูแย่นะและที่สำคัญ กูเนี่ยไลฟ์สดทั้งหมดเนี่ยต้องจ่ายเจนนี่สามแสน ห้าหมื่นบาท สามแสนห้าหมื่นบาท แต่มันให้กูจ่ายแค่สองแสนห้าหมื่นบาทจ้า ลดราคาให้ไปเลยแสนหนึ่ง ลดราคาให้ไปเลยแสนหนึ่งมึงดูความใจมัน ดูความใจมันจ้าลดราคาให้กูเลยแล้วมันต้อนรับกูดีมากมันใส่ชุดขาวไม่ใช่เตรียมงานศพกูนะจ๊ะชุดขาวเพราะกูใส่ชุดขาวแล้วมันก็ให้ลูกมาในยูจีนเนี่ยใส่ชุดขาวด้วยมารอต้อนรับกูถึงหน้าบ้านสุดยอดไหมล่ะที่สุดเลยที่สุดบอกเลย
ต้องกันโทษ
โอ้ยตายละ มีคนฟุบไปแล้วหนึ่ง นี่จ้ะ มีคนฟุบไปแล้วหนึ่ง นี่จ้ะ มีคนฟุบไปแล้วหนึ่งไม่ไหวแล้ว เรียกเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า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 หนึ่งอะไรวะ เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าอะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วไปแล้วจ้าเรียบร้อยเป้วไปเรียบร้อย เป้วไปแล้วหนึ่ง อันนี้เป็นโรงแพ็คของ โรงแพ็คของอีกไม่กี่นาทีจะกลายเป็นโรงศพจากกูบอกเลยตอนนี้ ตอนนี้เป็นโรงแพ็คของแต่ข้างหน้าจะเป็นโรงแพ็คศพ เพราะสภาพแต่ละคนก็ไม่ต่างจากศพและอายุเยอะมาก กูจ้างไม่ได้จ้างแรงงานพม่านะจ๊ะกูจ้างแรงงานสูงอายุ มึงดูสภาพแต่ละคนที่เดินผ่านกล้องกูเนี่ยสูงอายุทุกคน สูงวัย สูงทุกอย่างความดันสูงเบาหวานสูงคอเลสเตอรอลสูงอายุสูง ทุกอย่างสูงหมดจากของที่อยู่ที่กูนี่ตอนนี้สูงทุกสูงเลยจ้ะสูงหมดชนะความสูงรวมอยู่ที่กูใจสันดาน แดกยาลมไปแล้วหนึ่ง เมื่อกี้เกลือแร่ไปอีกหนึ่ง สูงวัยมากมึงสังเกตคนที่เดินผ่านไปผ่านมากูเนี่ยยุ่ยทุกคน กูอยากจะเรียกสายานามว่าป้ายุ่ย ป้ายุ่ยกับกดกลัวคนแพ็คเหนื่อยมึงไม่ต้องกลัวเหนื่อยจ้า เดี๋ยวกูจัดการเองจ้ามึงหน้าที่มึงคือกดจ้า ไม่ต้องกลัวเหนื่อยจ้าถ้ามึงไม่กดจะเหนื่อยหนักกว่าเดิมจ้าเงินมางานเดินจ้าเงินไม่มีเงินไปไม่งานไปต่อไม่ได้จ้ากดในตะกร้าจ้า ไหนสันดานกลัวเหนื่อยไม่กล้ากดซื้อตอแหลมากไม่มีเงินก็บอกจ้าไม่ต้องพูดเยอะ แม้ถ้ามาเป็นบอกว่าไม่กล้ากดเลยกลัวคนแพ็คของเหนื่อยอีสันขวานความเป็นจริงก็ไม่มีตังค์ ไปหาตังค์มาจ้าไปหาร้านชามก๋วยเตี๋ยวที่ไหนก็ได้ร้านชามก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านมึงแล้วมากดซื้อของในตะกร้ากูจะไปแล้วมันขึ้นสี่ร้อยออเดอร์ไม่ใช่สี่ร้อยออเดอร์จ้ะไอตัวนั้นมันดูไม่ได้ตอนแรกกูเข้าใจว่าเขาดูจากอีตรงออเดอร์ที่มันขึ้นปุ้งปัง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 อีชิบหายกูก็ฟังมาใจฝนบอกกูว่าตัวนี้เป็นตัวดูสินค้าเนี่ยที่เลขมันวิ่งปึ๊บปั๊บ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 ตรงเนี้ย เนี่ยปรากฏชิบหายไม่ใช่จ้า กูก็ว่าอะไรวะทำไมมาสรุปยอดกูได้แค่ร้อยกว่าขวดสองร้อยกว่าขวดเมื่อวานที่ไหนได้ชิบหายมันเป็นแค่คนเข้าดู คนเข้าดูคนเข้าดูที่มึงเห็นขึ้นอยู่สี่ร้อยกว่าคนก็นั่นมันคนเข้าดูไม่ใช่ขายของ มันแค่เข้ามาดูแต่ไม่ได้ซื้อ ไอ้ยอดซื้อจริงเนี่ยกูเป็นคนดูได้อยู่ที่หน้าจอเนี่ยตอนเนี้ยขายอยู่แล้วหกสิบเอ็ดขวดจ้า หกสิบเอ็ดขวดตอนเนี้ย กูก็ดูแบบพวกมึงอะไรกูเข้าใจกูบอกร้อยแตกพันแตกแตกอีกพันหนึ่งแล้วที่ได้อิชิบหายคนเข้าดู โอ้ยตายกูต้องพลิกไปอันหนึ่งกูถึงจะเห็นยอดขายตอนนี้ขายไปหกสิบหกขวด กูก็ลุ้นแบบพวกมึงกูบอกโอ้ยตายแล้วกูขายได้สองพันขวดกูดีใจมากเลยที่ไหนได้ชิบหาย ขายจริงอยู่สองร้อยกว่าขวด โอ้ยตายกูก็ดีใจตายโอ้ยตายแล้วคอมมิชชั่นกูได้บานไทยเถือกเลยสองพันขวดกลับมาดูอีกทีหนึ่งก็เปิดให้ดูสรุปอาจารย์ขายได้สองร้อยกว่าขวดเมื่อคืน เออ กูดีใจตั้งแต่ว่าสองพันขวดแตกเรียบร้อยที่ไหนได้มันเป็นยอดคนเข้าดู ที่มันขึ้นที่หน้าจอตัวตะกร้าสองร้อยสี่ร้อยหกร้อยพันแตก เปล่าจ้าคนเข้าดูสรุปยอดออกมาสองร้อยหกสิบขวดอีสันขวาน เข้าใจผิดมาตลอดใช้แรงงานเด็กไหมครับไม่มีแรงงานเด็กจ้า มีแต่แรงงานคนแก่จ้ามึงมองยังไงเด็กมึงมองใครวะเนี่ยเด็ก ตรงไหนเด็กวะเนี่ย มีแต่ป้ายุ้ยกับป้ายอดเนี่ย มีแต่ป้ายุ้ยกับป้ายุ้ยทำไมต้องว่าคนไม่มีตังค์คะกูไม่ได้ว่าจ้ากูไม่ได้ว่าคนไม่มีตังค์กูว่าคนเมื่อกี้คนเดียว ว่าอย่ามาอ้าง ว่าไม่อยากกดซื้อแต่ความเป็นจริงคือไม่มีตังค์กูไม่ได้ด่าเลยจ้า มึงก็เลิกตอแหลเรื่องชาวบ้านสักทีสารแหน่เรื่องคนอื่นนี่เก่งมากนักกูด่ามึงเหรอฮะกูไม่ได้ด่ามึงสักคำเกี่ยวอะไรกับมึงกูพูดถึงคนอื่นไม่ได้พูดกับมึงอย่ามาสารแหน่วุ่นวายเรื่องชาวบ้านมันมากนักเดี๋ยวกูด่าเง่ากระดกเลยสันดาน มันเป็นสันดานอะไรชอบวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านเจอเลยกูก็ไม่เข้าใจกูด่ามึงเหรอแล้วมึงเดือดร้อนอะไรไม่ใช่เรื่องของมึงมึงวุ่นวายอะไรกับเขากูไม่เข้าใจเออมันเป็นอะไรว่าชอบสารแหน่เรื่องชาวบ้านจริงๆมึงอยู่กับมึงตัวเองมึงกับมึงคนเดียวไม่ได้เรื่องอะไรมึงอยากจะไปวุ่นวายใครก็ไปไม่ต้องมายุ่งวายกับกู โดนไปพูดไปเรื่อยเปื่อยสรรหาสารแหน่เรื่องชาวบ้านสันดานมึงนี่ชั่วจริงๆนะไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างหรือไงกูไม่เข้าใจ เออ อ้าวช่วยไม่ได้แล้วจ้ะเพราะกูรับออเดอร์หมดแล้ว มีคนยกเลิกไป เจ็ดพัน ออเดอร์ยกเลิกไปสามร้อยห้าสิบออเดอร์ เห็นไหมขนาดกูไม่เก็บปลายทางยังมีคนยกเลิกมึงดูแล้วกัน มึงดูสันดาน มึงดูสันดานขนาดกูไม่เปิดปลายทางนะ ยังยกเลิกออเดอร์ แล้วกูเนี่ยสั่งลูกศิษย์กูเลยว่าแอดมิน รับออเดอร์เลยมันจะได้ยกเลิกไม่ได้ เนี่ยมันกลับยกมันกดยกเลิก ไปมันกดรับออเดอร์พอเวลากดรับออเดอร์เสร็จปุ๊บ มันมีบางคนในระหว่างจังหวะกดรับออเดอร์มันกดยกเลิกทัน ที่เหลือไม่ทันจ้ะ ไม่ทัน จุกๆไปจ้ะบอกเลย